มีคำถามเข้ามานะคะว่าเนื้อสัตว์ 1 ช้อนกินข้าว ถ้าชั่งแบบดิบเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ วันนี้มาตอบคำถามให้ค่ะ สำหรับกลุ่มเนื้อสัตว์นะคะที่ผู้ป่วยโรคไตในระยะ 3B ระยะ 4 แล้วก็ระยะที่ 5 ที่เราจะต้องดูแล เราจะต้องคำนวณนะคะ เพื่อที่จะทำให้ BUN เราไม่สูงมากเกินไปนะเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่คำนวณนะ BUN เราสูงไตก็ทำงานหนัก GFR ก็จะลดต่ำลงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วกลุ่มของเนื้อสัตว์ที่แนะนำให้ทานก็จะเป็นไข่ขาวนะเนื้อปลาเนื้อไก่หรือว่าเนื้อกุ้งค่ะ อันนี้คือเราทานได้แต่ว่าเราก็ต้องกำหนดปริมาณด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าไข่ขาว1 ฟองเท่ากับ 1 ช้อนกินข้าวจะให้โปรตีนอยู่ที่ 3.5 กรัมค่ะ ถ้าเป็นกลุ่มเนื้อสัตว์มีอะไรบ้างก็จะมีเนื้อกุ้งเนื้อปลาเนื้อไก่นะคะ เนื้อกุ้งเนื้อปลาเนื้อไก่ถ้าชั่งแบบดิบคือเอาแต่เนื้อนะ เนื้อไม่เอาหนังไม่เอากระดูกเนาะอย่างถ้ากุ้งก็คือไม่เอาหัวไม่เอาเปลือกไม่เอาหางอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือแกะออกให้หมดเอาแต่เนื้ออย่างเดียว ถ้าชั่งตอนที่ดิบอยู่ก็คืออยู่ที่ 20 กรัมนะคะ น้ำหนักนะคะ กุ้งดิบ 20 กรัมปลาดิบนะคะ 20 กรัม หรือว่าไก่ดิบนะคะ 20 กรัมเท่ากับ 1 ช้อนกินข้าวค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราคำนวณออกมาแล้วเนี่ยเราสามารถทานได้กี่ช้อนกินข้าวต่อวัน เราก็ไปจัดสรรของเราเลย อย่างเช่นเรามีโควต้าอยู่ที่ 5 ช้อนกินข้าวต่อวัน เราเลือกไข่ขาวมื้อเช้า 2 ฟองนะคะ มื้อเช้า 2 ฟอง มื้อกลางวันทานกุ้ง 2 ช้อนกินข้าว และก็มื้อเย็นนะคะ มื้อเย็นทานเนื้อปลา 1 ช้อนกินข้าว เราก็จะได้โควต้าครบ 5 ช้อนกินข้าวแล้วแบบนี้ค่ะ หรือว่าท่านที่คำนวณออกมาแล้วเราได้ 5 ช้อนเหมือนกัน แต่ว่าเราจะทานแต่ไข่ขาวอย่างเดียวเลย เช้ากลางวันเย็น 5 ฟองแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ เราก็ดูว่าเราจะทานอะไรแลกเปลี่ยนกันนะคะ โปรตีนเราจะได้ไม่สูงเกิน BUN เราจะได้ไม่สูง ไตจะได้ไม่ทำงานหนักค่ะ เพราะถ้าเกิดไตทำงานหนัก ครีเอตินินสูง GFR เราก็จะลดต่ำลงค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าท่านที่มีคู่มือกินดีไตดีเล่มนี้อยู่แล้วนะคะอ้อมมีแนะนำไว้ให้นะ มีแนะนำวิธีการคำนวณหรือว่าปริมาณอาหารแนะนำไว้ให้ ถ้าเกิดมีอยู่แล้วเปิดอ่านทำความเข้าใจได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจตรงไหนด้านหลังมีข้อมูลติดต่ออยู่ก็ inbox ทักแชททักไลน์เข้ามาได้ สอบถามกันเข้าได้นะคะ เดี๋ยวอ้อมจะแนะนำเพิ่มเติมให้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ยังไม่มีและสนใจคู่มือกินดีไตดีเล่มนี้นะคะ ก็ติดต่อตามข้อมูลที่ขึ้นหน้าจอได้เลย ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สามารถกดติดตามเพื่อรับสาระสุขภาพดีๆได้ทาง LINE @อ้อมสารินีหรือที่แฟนเพจ Facebook คุณอ้อมสารินีกินดีมีสติ หรือที่ช่อง YouTube คุณอ้อมสารินีกินดีมีสติค่ะ และอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนทุกๆ ครั้งที่อ้อมมีการลงคลิปสาระความรู้ดีๆในการดูแลสุขภาพค่ะสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ